วันนี้เราจะพาไปดูร้านราเมงนะคะในนครเซี่ยงไฮ้ของประเทศจีน ซึ่งเปิดตัวสองเชฟใหม่นะคะแต่ไม่ใช่คนค่ะ เป็นเชฟหุ่นยนต์นะคะที่จะมาประดิษฐ์เมนูเส้นยอดฮิตกัน ซึ่งต้องยอมรับว่านี่ก็เป็นเทรนด์ที่สะท้อนถึงการใช้หุ่นยนต์ในอุตสาหกรรมบริการที่มากขึ้น
หากคิดจะเปิดร้านราเมงสักแห่งหนึ่งในหัวใจสำคัญก็คือเชฟมือดีที่สามารถปรุงเมนูนี้ให้อร่อยเหมือนต้นตำรับจากญ๊่ปุ่น แต่สำหรับโตยาโกะราเมง ร้านราเมงในนครเซี่ยงไฮ้ของจีน นอกจากจะพร้อมลงทุนกับพ่อครัวฝีมือเยี่ยมแล้ว ยังต้องขยันทำงานแบบไม่ต้องการเวลาหยุดพักอีกด้วย โคยะและโคนะคือสองเชฟราเมงของร้านแห่งนี้ แต่ทั้งคู่เป็นหุ่นยนต์มือกลที่หลิวจินเจ้าของร้านยอมควักเงินร่วม หนึ่ง ล้านหยวน หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐนำมาติดตั้งไว้ที่ร้าน แทนการจ้างพ่อครัวตัวเป็นๆ ร้านราเมงแห่งนี้เป็นที่นิยมของลูกค้าจำนวนมาก แม้จะมีร้านราเมงหลายแห่ง เพราะเป็นครั้งแรกที่มีหุ่นยนต์มาปรุงราเมงให้กินกันแบบเห็นๆ ทำให้หลายคนรู้สึกสนุกสนานที่จะมากินกับเพื่อน
我们主要是呢，
ลิวจินอยู่ในญ๊่ปุ่นมานานสามสิบ
让机器人
ปี จึงเป็นเรื่องธรรมดาที่ได้เห็นหุ่นยนต์ทำโน่นทำนี่ในแดนซามูไร
做日式拉面。
และเขารู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่จะนำหุ่นยนต์พ่อครัวมาใช้ในจีน โดยหุ่นยนต์มือกลหนึ่งตัวจะทำหน้าที่ลวกเส้นราเมง ส่วนอีกตัวจะดูแลเรื่องน้ำซุป เมื่อทั้งสองตัวทำงานประสานกันจะทำให้สามารถปรุงราเมงหนึ่งชามได้ภายในเวลาเพียงหนึ่งนาทีครึ่ง เจ้าของร้านแห่งนี้ต้องการสนับสนุนให้ใช้เทคโนโลยีหุ่นยนต์ในอุตสาหกรรมอื่นๆมากขึ้น เพื่อตอบสนองชีวิตประจำวัน นอกเหนือจากในอุตสาหกรรมการผลิต และสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลจีน ที่ส่งเสริมให้ใช้หุ่นยนต์ในการพัฒนาโครงสร้างอุตสาหกรรมของประเทศ
I think, yes, you will see some of this
ด้านแมทเทียส วิกรุนจากบริษัท Robotic Business Unit ผู้พัฒนาหุ่นยนต์สำหรับภาคอุตสาหกรรมมองว่า
I think
การใช้หุ่นยนต์เป็นลูกเล่นที่น่าสนใจสำหรับธุรกิจอาหาร ซึ่งไม่ใช่แค่การนำหุ่นยนต์มาแทนพนักงานเสิร์ฟเท่านั้น Smart Biz เศรษฐกิจติดจอรายงาน
ใกล้มื้อเย็นแบบนี้หลายคนก็ท้องร้องได้เหมือนกันนะคะ นี่คือทั้งหมดของ Smart Biz เศรษฐกิจติดจอที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ส่วนพรุ่งนี้ใครอยากจะหาทางต่อยอดเงินนะคะ จะพามาทำความรู้จักกับวิธีการรวยด้วยอสังหาริมทรัพย์ห้ามพลาดค่ะ